สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาพบกับแม่ปอยพาเพลินอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิเฮ็ดเมนูหมูสามชั้นต้มโค้กนะจ้า เมนูง่ายๆแต่แซ่บอีหลีจ้าทุกคน นี่จ้า ส่วนผสมของแม่ปอยก็มีหมูสามชั้นกิโลหนึ่งจ้า แล้วก็รากผักชี กระเทียมจ้ะ แล้วก็เม็ดพริกไทยนะจ้า เกลือ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้คือน้ำโค้กจ้า ขั้นตอนแรกแม่ปอยก็หั่นหมูสามชั้นเนาะจ้า หมูสามชั้นนี่แม่ปอยจะหั่นตอนใหญ่ ประมาณตอนละ 3 เซนได้ นี่จ้ะ ประมาณนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องยูทูบของแม่ปอยพาเพลินแหน่เด้อจ้า เพื่อจะเป็นกำลังใจให้แม่ปอยเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปเลยเนาะ แม่ปอยจะตำสามเกลอจ้า สามเกลอคือ รากผักชี กระเทียม พริกไทยเนาะจ้า กระเทียมนี่กะแกะเปลือกออกเด้อจ้า จ้า พริกไทย แม่ปอยใส่พริกไทยไปประมาณ 20 เม็ดเนาะจ้ะ แม่ปอยมักพริกไทย <laughs> ตำเลยจ้า ใส่กระเทียมลงไปเลยจ้า แม่ปอยจะตัดรากผักชีใส่ลงไปนะ บ่ตัดบ่ได้จ้า รากมันยาวโพด มันสิตำบ่ละเอียดง่าย ตำให้ละเอียดเลยจ้า สามเกลอ เอาสามเกลอที่ตำนี่นะจ๊ะ หยาบๆ แบบนี้เนาะ บ่ต้องละเอียดแฮงเด้ แม่ปอยบ่เอาละเอียดแฮง จะใส่ลงไปเลยจ้า แม่ปอยก็สิใส่เกลือ ใส่เกลือ แม่ปอยใส่เกลือช้อนเคิ่งเนาะจ้ะ จ้ะ แล้วก็คนใส่กันเลยจ้ะ แม่ปอยจะหมักหมูไว้แบบนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะ แม่ปอยค่อยจะเอาไปต้มในน้ำโค้ก ตอนนี้แม่ปอยหมักครบเวลาแล้วเนาะจ้ะ แม่ปอยจะเปิดเตา แม่ปอยจะใช้ไฟกลางเนาะจ้ะ แม่ปอยใส่น้ำโค้กกายครึ่งขวดเนาะจ้ะ เทลงไปเลยจ้ะ ปิดฝาหม้อไว้เลยจ้ะ จ้ะ แล้วที่เหลือให้น้ำโค้กเขาทำงานนะจ้ะ ปิดฝาหม้อเลยจ้า จ้า หม้อกำลังเดือดเลยจ้า หลังจากที่แม่ปอยต้มมาได้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะจ้ะ แม่ปอยจะเปิดเบิ่งอีกรอบหนึ่ง นี่จ้า อุ้ยจ้า น้ำกำลังบกแล้วจ้า แม่ปอยขอคนเบิ่งก่อนเนาะ ว่าหมูสามชั้นแม่ปอยเป็นจั่งใดแหน่ อุ้ย นี่จ้า จ้า หน้าตาหมูสามชั้น เมื่อกี้แม่ปอยเทน้ำโค้กในส่วนที่เหลือที่แม่ปอยบอกว่าเทบ่หมดน่ะนะจ๊ะ แม่ปอยเทลงไป เป็นน้ำโค้กแม่ปอยเทไป 1 ขวดเนาะจ้ะ แม่ปอยย้านหมูแบบบ่เปื่อยแฮงแหม แม่ปอยอยากได้แบบเนื้อฉ่ำๆ เลยนะ จ้ะ แบบ พี่น้อง ทุกคนเบิ่งติล่ะ กำลังเปื่อยจ้า เดี๋ยวแม่ปอยปิดฝาไว้ แล้วก็แม่ปอยจะผ่อนระดับไฟจากไฟกลางเป็นไฟอ่อนเนาะจ้ะ แม่ปอยจะต้มต่อไปจนกว่าน้ำโค้กที่ต้มในหมูนะ บกลงจนเหลือขลุกขลิกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวแม่ปอยกลับมาใหม่อีกรอบนึงนะจ้ะ อุ้ยหอมพี่น้อง จ้ะ ได้เวลาแล้วจ้า นี่จ้า หมูต้มโค้กของแม่ปอยก็เรียบร้อยแล้วนะจ้า นี่จ้า แม่ปอยจะตักให้เบิ่งจ้า ตักใส่จานเลยจ้า นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า หมูต้มโค้กของแม่ปอยพาเพลินนะจ้า นี่จ้า ให้แม่ปอยให้เบิ่งใกล้ๆ เลยแบบฉ่ำมากจ้า เมนูง่ายๆ แต่แซ่บอีหลีจ้า นี่จ้า นี่จ้า ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า แม่ปอยแนะนำเมนูนี้จ้า แซ่บอีหลี กินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ เนาะจ้า หรือกินกับข้าวเหนียวก็ได้นะจ้า นี่จ้า เรียบร้อยแล้วนะจ้า แม่ปอยขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมนะจ้า เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปต่อไปนะจ้า มื้อนี้แม่ปอยพาเพลินก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า สวัสดีค่ะ